น้อมจะได้เนี่ยฟ้าฝนชลทาน
<laughs> สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับห่างจากร้านเราก็อยู่ประมาณเจ็ดกิโลนะครับผมเจ็ดกิโลได้ มาดูรถเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวข้าวนะครับผม ลูกค้าก็บ้านเดียวกันเนี่ยนะครับ <laughs> บ้านเดียวกันไอ้ไส้ อยากไปเปลี่ยนเอารถสิบล้อครับผมก็เลยให้ผมมาเบิ้ง เจ้ารถคันนี้แหละปฏิเปลี่ยนแต่ว่าสิบล้อก็ไปเบิ้งแล้วเนาะ
ไปเบิ่งแล้วแต่ว่าเนี่ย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 
อ่ะ ครับ
ได้เดี๋ยวขอจะบันไดก็ปั๊ม ปั๊มมันนั่น
ครับผมกับปั๊มยกหาง
ไว้ เออยกหางกับตลาดให้เท่านั้น
บันไดในช่วงไหนจากใส่มาใส่ ก็สิบ่จากพี่เลยบ่
นี่ไหม ว้านี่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 
โอ้สองพักเลย
เออสองภาพนี่ครับนี่กับให้โนดิกนี่กับตัวปั๊มเท่านั้นละ
อ๋อ คือสิขอบันไดช่วงนี้
แมน
กับให้โลดิกยิ่งหางขึ้นอ๋อครับ
แมน ไอ้จะไปใส่ขั้นนั้น
ได้ได้ ขอบันไดคืนนะครับขอบันไดคืนจะไปใส่คันล็อกกี้ของผมนะครับผม เดี๋ยวผมพาเบิ้งรอบๆคันแล้วก็
ย่างเลยมันหกจะลอยได้บ่
เออ
บ่ม
ดัง
มาบ่
ฮะ
ไปมาบ่
ก็ดีแล้วคนถอยว่าไอ้ถอยมาข้างนอกก็ดีแล้วเออเออเอออ่ะ นี่ครับ ขายฮอตสันไทย โอ้ใครบ่เคยแวะขอมาจักเทีย เอาแต่ว่าจำสวัสดีครับแต่ว่าจำได้อยู่ผมมาขึ้นบ้านไม่หลังนี้อยู่นี่
เราก็มาอยู่ว่าแม่นบ่
มาด้านหน้านี่นี่นี่นั่นหลังนั่น
กำลังเห็นแล้วของอัน
เออนี่แหละผมมาขึ้นบ้านไม่หลังนี่แหละ แมน ครับผม <laughs> สตาร์ทบ่ติดแล้วครับผมย่ายขายหนาได้เออ ระบบเผาหัวบ่ รุ่นเก่าเนาะ ดั้งเดิมเป็นรถหกล้อนะครับ แมน รถคันนี้ก็ซื้อมาจากร้านนะครับแต่สมัยประมาณ เอา บัวสิบเจ็ดแปดปีบ่ เบิ่งลูกก็เบิ่งลูกก็ กระช่วงนั้นเบิ่งลูกเบิ่งลูก อ่าพ่อละครับพ่อพ่อละ ครับ มันอยู่น้ำจักปีแล้วนี่
เขาเสือน้ำตะเซียนไหม
เออจักปีละ
ตั้งแต่หาสามไหม
ห้าสาม
เออ
ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่เอาสิบเอ็ดปีบ่
พุ่นแล้ว
โอ้สิบเอ็ดปี
เออ
<laughs> คือดั้งเดิมเป็นรถหกล้อมาแปลงเป็นรถแปดล้อมาตอนนี้
เออเป็นเสียเป็นเสีย
เออสิบล้อสิบล้อสิบล้อใส่เป็นสิบล้อเสื้อผ้าก็ซื้อมาน้ำผมเลยเนาะ
เออซื้อน้ำเจ้าละ
เสื้อผ้าหลังเป็นของ เอฟ บี อาร์
เออ
เสื้อผ้าหน้าก็เป็นของ
เข้า
เอฟ บี อาร์ ครับผม
เอออันนี้ก็ซื้อน้ำ เจ้าอยู่เงี้ยพยาบาล
อ่า อ่าใช้เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกครับ แท่นโบกี้ของสิบล้อหน้ายาวนะครับมาใส่ โมดิฟายโดยช่างลุงนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ไปอยู่หันได้ยังไงมือเศร้ามือว่านผมไปเอิญมาเฮ็ด
อยู่ไส
อยู่ข้างร้านผมเลยเหรอ เราอยู่หน้าเล่าไหมหน้าไอ้คำไหม
เขาว่าได้ไปอยู่น้ำเมียบ่
เมียกับมาอยู่พี่
เอา
หมูเศร้าเนี่ยผมนั่ไปเอิญอยู่ให้มาเฮ็ดโฟกลีว่ามืออื่นว่าหัน คือบ่เนาะเป็นบ่เลิกบ่ล่าได้อยู่นี่
ไปคักๆ
เออหันบ่เลิกบ่ล่ายากตัว
แม่นอยู่ มันบ่เลิกบ่ลาผู้ว่าเสีย
ครับ มันเบิ่งออกนะไปเบิ่งคนนั้นเบิ่งออก
ไปไปบอกมาเฮ็ดต้นรถให้มันก็บ่ว่าเนาะ
อืม
เป็นเอออยู่
เออเออ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งให้ดอก
ครับ
เอาเจ้าไปเจ้าสิบ่เท่าใดเจ้าไปเฮ็ดให้ไปพอสินั่น
ครับ
ไปที่อันให้ซะดอก
ขั้นนานี่น่าจะเป็นของฮิโน่นะครับขั้นนา น่าจะเป็นของ F F ฮิโน่นะครับผม ขั้นนา ระบบพวงอะไร power ครับ
บ่บ่
พวงอะไรธรรมดาเนาะ อ๋อ รถคันนี้เอกสารทะเบียนไม่มีนะครับเอกสารทะเบียนไม่มี โนเล่มมีแต่เอกสารซื้อขายนะครับ พื้นเหล็กหมดตัวนี่อันบ่
อันละ นี่แหละเนี่ยไอ้แต่ขอขึ้นกันใดๆครับนี่ละครับปั๊มครับกับแผ่นยางนี่เลยนี่นี่ตัวนี้คือได้ไปห้องขั้น
อ๋อจะขอแผ่นยาง
เออแผ่นยาง
แผ่นยางกับหาง
เออกับหาง
เพราะจะสิได้ไปต่อขึ้นขั้นที่นั่นเนาะ
แมนก็จะเอาตัวนั้นมาแล้วก็ดิ
ครับ รถรุ่นไหนนี่เฮ้ยมันเงินคักแต่เฮ้ย แต่ว่าเฟื่องไทยหัวจักแล้วข้าหนาวจักแล้วหัวเก๋งนี่ มันรุ่นไหนเสียเด้ เออ เป็นรถมิตซูบ่เหรอ
มีสู้ร้อยสามห้า
มิตซูร้อยสามห้าบ่เพราะว่ามันไม่มีสัญลักษณ์บอกไหม แต่ว่าหันให้เดามันคือมิตซูมัสด้าไปจังซั่นล่ะ โอ้ยฝนตกแล้วฝนตก ระบบเบรกลมดูดธรรมดานะครับระบบเบรกลมดูดธรรมดา คัสซี่หนึ่งงามเว้ย
นะ
คัสซี่งามเนาะ คัสซี่นี่งามขนาดเลย เครื่องให้เขาเบิ่งหม่องใดมาไหน <laughs> ฝนตกแล้วพี่น้องฝนมาแล้วเฮ้ย เปิดทั้งหุ่นแบบ
นี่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 ที่เปิด
คากเว้ย เครื่องมันโอ้มันเปิดมองใด
เปิดหนัง
เบิ่งเครื่อง
ขึ้นไปรถไปนี่นี่
โอ้อะไรมันขายบ่ค่อยได้เว้ย เป็นเครื่องมิตซูครับผม มิตซูร้อยสามสิบแรงบ่
ร้อยสามห้า
ร้อยสามมิตซูรุ่นไหนวะบ่เคยเห็นจักเทียเลยนี่ ครับยังไม่เคยได้สักทีเลยเครื่องรุ่นนี้ครับผม
เขาไปซื้ออะไรเขาเอาอันนั้นมิตซูร้อยสามห้าละ
เออ เพราะว่าอะไรทั้งคันนี้น่าจะขายได้แต่เฟืองท้ายนะครับ <laughs> เฟืองท้าย แต่ว่าเครื่องเกียร์ว่าน่าจะขายได้ พี่แกก็ใช้งานมาสิบสิบกว่าปีนะครับรถคันนี้ <laughs> ผมเห็นทุกวันเพราะว่านาอยู่ข้างกันครับผม ฝนตกครับฝนตก เออ เอาเดี๋ยวคุยราคากันก่อนช่วงฝนตกนี่แหละ